สำหรับช่วงตอบปัญหาวันนี้มีคำถามว่าถ้าภิกษุไม่อยู่จำพรรษาถือว่ามีความผิดทางพระวินัยร้ายแรงหรือไม่เรื่องนี้ไปฟังคำตอบจากพระพรหมบัณฑิตได้เลยค่ะ
คำตอบในเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า พระพุทธเจ้า ได้ บัญญัติให้ภิกษุต้องอยู่จำพรรษา เดือนในฤดูฝน เพื่อป้องกันการเดินทางไป ตรงนั้นตรงนี้แล้วไปเหยียบเข้ากล้าของชาวบ้านสมัยโบราณซึ่งทำนา มีแมลงทำให้แมลงเสียชีวิตอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะควรจะอยู่ประจำที่ ใน3 เดือนในฤดูฝน เรียกว่าอธิษฐานพรรษา ทีนี้ มีภิกษุ บางกลุ่มนะ บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปเหยียบอะไรตายนะแล้วก็ไม่ค่อยมีนามีไร่มันแห้งแล้งกันดารเนี่ยนะพวกหัวหมอก็มีนะ จะเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นยังไงไม่อยู่จำพรรษา พระพุทธเจ้าก็บัญญัติว่า ภิกษุรูปใดไม่อยู่จำพรรษามีความผิด เขาเรียกว่าปรับอาบัติ อาบัติทุกกฎซึ่งเป็นอาบัติ เรียกว่าผิดเล็กน้อย นะถือว่าทำผิดเล็กน้อยมากนะเป็นทุกกฎ ก็มีความผิดเท่านี้ แต่ว่าผลที่ตามมาของผู้ที่ไม่อยู่จำพรรษาเนี่ย มันกระทบเรื่องอื่นๆอีกเยอะเหมือนกัน เรื่องที่กระทบก็คือพรรษาไม่อยู่จำพรรษาให้เป็นที่เป็นทางหรือจำพรรษาแล้ว ก็พรรษาขาดนะ เรียกว่าเขาไม่ให้ไปค้างคืนที่ไหนก็ออกไปค้างคืนที่นั่นที่นี่ไม่จำพรรษาบ้างพรรษาขาดบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ กระทบอย่างไร ทำให้พระในวัดนั้นเนี่ยบางทีควรจะได้รับการ ทอดกฐินก็ไม่ได้รับกฐิน เพราะว่าผู้ที่จะอยู่ผู้อยู่จำพรรษาเนี่ย5 รูป วัดใดวัดหนึ่งจึงรับกฐินได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่า3 รูปอยู่จำพรรษา อีก2 รูปไม่จำพรรษาก็รับกฐินไม่ได้แล้วบางทีก็เที่ยวไปนู่นไปนี่ทำให้มีปัญหา ฉะนั้นท่านก็โดยเฉพาะตัวท่านเองที่ไม่อยู่จำพรรษาเนี่ยนะ แล้วก็เมื่อไม่อยู่จำพรรษาท่านก็ไม่ได้รับกฐินไม่ได้รับอานิสงส์กฐิน ฉะนั้น การที่ พระสงฆ์อยู่จำพรรษา เป็นที่เป็นทางตลอด3 เดือนพรรษาไม่ขาด5 รูปท่านก็ให้รับกฐินได้ แล้วก็จะได้รับอานิสงส์กฐินนะอานิสงส์กฐินสำหรับพระก็เช่นไปไหนไม่ต้องบอกลาเอาผ้าไตรจีวรไปเป็น ไม่ต้องเอาไปครบสำรับหรืออะไรทำนองนี้เป็นต้นเนี่ยนะ ทีนี้ คำถามก็มีอีกว่าถ้าในระหว่างพรรษาเนี่ยมีกิจธุระนี่ไปได้ไหมล่ะ คำตอบก็คือว่าท่านอนุญาตเรียกว่าสัตตาหการณียะ ไปไหนแล้วต้องกลับมาภายใน7วัน คืออธิษฐานก่อนว่าเรามีกิจจำเป็นนะกรณียกิจที่จำเป็น เพราะฉะนั้นถ้าไม่ไปแล้วอาจจะเกิดความเสียหายร้ายแรง เช่น โยมพ่อโยมแม่ป่วยหนักต้องไปพยาบาลครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์อาจารย์อาพาธหนัก ต้องไปดูแลรักษาท่านก็สามารถที่จะปลีกไปจากวัดนั้นเนี่ยแต่ต้องกลับมาภายใน7วัน ท่านก็ระบุไว้ว่าเรื่องอื่นๆอีกก็มีเช่น กุฏิวิหารเนี่ยมันพัง แล้วจะอยู่ต่อไปก็ลำบากต้องมีการซ่อมแซมต้องไปหาไม้หาสัมภาระอะไรต่างๆเอามาซ่อมโบสถ์ซ่อมวิหารไม่ให้พังไปในระหว่างฤดูฝนอย่างนี้ก็เป็นเรื่องจำเป็นนะ หรือแม้กระทั่งเพื่อนสหธรรมิกนะ ก็คือพระด้วยกันเนี่ยมีข่าวว่าจะสึกนะ ไม่อยู่แล้วจะแหกพรรษาแล้วเอาต้องไปกล่อมให้อยู่กันก่อนนะในอย่างนี้ก็จำเป็นเนี่ยต้องรีบไป นะและแต่ต้องให้กลับมาภายใน7วัน อีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีที่ญาติโยมที่มีจิตศรัทธาจริงๆเนี่ยอยากจะนิมนต์พระสงฆ์ ไปรับ เรียกว่า รับการฉลองศรัทธาแล้วก็อยู่ไกลไม่สามารถจะกลับได้ในภายในวันเดียวเมื่อมีกิจนิมนต์เนี่ยท่านก็ไปเพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวเราก็จะเห็นเนี่ยพระเนี่ยท่านเดินทางในระหว่างพรรษาเพราะรับกิจนิมนต์ที่สำคัญที่จำเป็นหรือมีกรณียกิจทั้งหลายเพราะฉะนั้น เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ว่าการจำพรรษาเป็นเรื่องที่จะต้องทำต้องปฏิบัติแต่ก็มีข้อยกเว้น ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจกันว่า ท่าน ปฏิบัติตามอย่างนี้มีข้อยกเว้นอย่างนี้และเมื่ออยู่จำพรรษาแล้วก็จะได้ รับกฐินได้อานิสงส์กฐินทีนี้ใน นอกจากนี้แล้วเนี่ยที่กล่าวมาแล้วนี่เป็นเรื่องของวินัยบัญญัติเรื่องของ การเอื้อต่อพระวินัยแต่ในทางปฏิบัติเนี่ย ถ้าพระอยู่จำพรรษาเนี่ยเป็นเรื่องดีอย่างไร เป็นเรื่องดีตรงที่ว่า อยู่จำพรรษาที่วัดไหนก็ตามเนี่ย ญาติโยมสาธุชนในถิ่นนั้นตรงนั้นก็จะได้มีโอกาสมาทำบุญมาฟังเทศน์ฟังธรรม เวลาออกพรรษาแล้วบางทีไม่ได้เจอนะ ไม่รู้ว่าท่านจะอยู่ไม่อยู่ไปตลอดเลยอย่าว่าแต่พระทั่วไปเลยแม้แต่พระพุทธเจ้า เวลาออกพรรษา แม้จะจำพรรษาอยู่ที่พระเชตวันนะแต่พอออกพรรษาแล้วญาติโยมนี่บางทีผิดหวังนะถือดอกไม้ธูปเทียนไปที่วัดพระเชตวัน เพื่อที่จะไปบูชาพระพุทธเจ้าไปฟังเทศน์ฟังธรรมปรากฏว่าพระพุทธเจ้านั่นเป็นช่วงฤดูกาลนอกพรรษา พระเจ้าจาริกไปชนบทกับพระ500รูปไปที่นั่นที่นี่แล้วไปตลอดที่ออกพรรษาเลยกว่าจะกลับมานู่นพรรษาหน้าญาติโยมก็มีเรื่องบันทึกว่าบางทีถือดอกไม้เก้อนะดอกไม้ธูปเทียนเนี่ย เก้อเอ๊ะจะไปบูชาที่ไหนดีก็ไปวางกันเกะกะเลยนะถือมาก็เหมือนกับไม่ได้ไหว้พระเจ้าก็วางไว้ตรงนู้นบ้างวางไว้ตรงนี้บ้าง จน ในที่สุดเนี่ย เดือดร้อนพระอานนท์เนี่ย พระอานนท์อยู่เฝ้าเนี่ยเอ๊ะ ของเหล่านี้จะทำอะไรดีพระเจ้ากว่าจะกลับมาดอกไม้เหี่ยวหมดแล้วว่างั้นเถอะพระอานนท์ก็จึงทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ในกรณีที่ออกพรรษา ไปแล้วแล้ว ญาติโยมจะบูชาพระพุทธองค์ไม่พบแล้วดอกไม้ธูปเทียนนี่จะไปบูชาที่ไหน ให้ลองคิดว่าสมัยนั้นยังไม่มีพุทธรูปนะ เดี๋ยวนี้เราเอาจะไปยากกันเอาธูปไปปักหน้ากระถางธูปก็หมดเรื่องนะแต่สมัยนู้นไม่มีพุทธรูป มันไม่ง่ายเหมือนอย่างที่เราคิดอย่างสมัยนี้เมื่อไม่มีพุทธรูปทำไงก็ไปวางเกะกะพระอานนท์ก็ถามพระเจ้าว่าจะทำอย่างไร พระเจ้าก็ทรงแนะว่า เอาไปบูชาที่ ต้นโพสิ เป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้าสมัยนั้นยังมีพุทธรูป ต้นโพเราเรียกว่าบริโภคเจดีย์สิ่งที่บูชาแทนพระเจ้าคือสิ่งพระเจ้าใช้สอยคือต้นศรีมหาโพธิ์ที่พระเจ้านั่งตรัสรู้ พระอานนท์ก็บอกแล้วจะทำยังไงนี่มันต้นที่วัดพระเชตวันก็ยังไม่มี พระพุทธเจ้าก็บอกว่าโน่นอยู่ที่พุทธคยาโน่น หาทางเอามาปลูกสิ นั่นแหละพระอานนท์จึงขอร้องพระโมคคัลลาผู้มีฤทธิ์เนี่ยนะให้ไปนำเมล็ดหรือนำหน่อ ต่อตาต่อกิ่งอะไรมาปลูกต้นโพอยู่ ในวัด ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่นะต้นโพนี้อยู่มา 2,500 กว่าปีเรียกว่าอานันทโพ เป็นต้นโพของพระอานนท์นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่า ออกพรรษาพระจาริกไปที่โน่นที่นี่ญาติโยมขาดโอกาส แต่เพื่อจะสงเคราะห์ประชาชนอยู่ในพรรษาแล้วได้นั่งอุปัชฌาย์อาจารย์พระใหม่ก็จะได้มาเรียนธรรมะ ญาติโยมพ่อโยมแม่พระใหม่ก็เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม เพราะฉะนั้นในฤดูกาลพรรษาจึงเป็นฤดูกาลแห่งการศึกษาและปฏิบัติธรรมะ พระที่ มีความประสงค์จะ ศึกษาปฏิบัติเพิ่มเติมก็จะใช้ฤดูกาลพรรษาเนี่ยศึกษาปฏิบัตินั่งกรรมฐานเพิ่มเติม ส่วนญาติโยมหรือส่วนพระที่ท่านจะเผยแผ่ที่จะเทศที่จะสอนก็อยู่ประจำที่ญาติโยมรู้เข้าก็มาฟังเทศฟังธรรมมันก็จะทำให้ช่วงฤดูกาลพรรษาเป็นฤดูกาลที่เป็นประโยชน์ทั้งแก่วัดทั้งแก่สาธุชน และในสมัยนี้เราก็เลยถือโอกาสที่ พระท่านอยู่ประจำเนี่ยเทศสอนอยู่นี่เราก็งดเหล้าเข้าพรรษาบ้างงดนั่นงดนี่บ้างเพื่อเป็นการทำความดีเพราะครูบาอาจารย์อยู่ใกล้ๆจะได้ทำความดีทำบุญทำกุศลเป็นการบูชาคุณของพระสงฆ์องค์เจ้าบูชาคุณของพระรัตนตรัยฉะนั้นการอยู่จำพรรษาก็จะทำให้เกิดบรรยากาศคึกคักทั้งการศึกษาการปฏิบัติธรรมการพัฒนาจิตใจ ก็จะจึงเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและแก่สังคมพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติให้พระจำพรรษา ว่าอย่าเที่ยวเดินทางไปนู่นไปนี่มิฉะนั้นจะเป็นอาบัติก็มีเหตุผลดังที่กล่าวมา
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ